สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้แอดก็อยู่สำนักสงฆ์อำไพวัลย์นะคะ ตอนนี้กำลังจะทำพิธีบวงสรวงปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชนะคะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวะขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันหุนายโย หุนายโยทักขินายโย ชลีกรณิโยอนุตตรัง ยะเกตังโลกาสา ติ สาธุสาธุวันนี้ข้าพเจ้า พระครูบาชนะรงค์วชิโรภาโส หรือว่าปู่ฤาษีอันนี้เป็นชื่อซื่อได้ฉายาซื่อได้ว่าเป็นฤาษีเด้อพระ ได้ ทำไมเขาเรียกปู่ มันก็จะเห็นอะไรดีๆแหละ สมมติว่าเด็กน้อยตัวน้อยๆเนี่ยเนาะ มันให้โชคลาภถือศีลว่าเขาก็เรียกว่าปู่เลยเนาะมันบวกลบคูณหารบ่ทันได้เป็นไหมแม่นบอก แม่ออกคือกันเนี่ยใครเป็นซักเดียวๆลงเขาก็เอิ้นว่าปู่มาด้วยเนาะ แม่นบอก หันพระเห็นแนวมูนี่เขาก็เอิ้นว่าปู่เลยเนาะ บางคนก็ถือนับถือเหมือนพ่อเหมือนแม่บรรพบุรุษว่าปู่เลยเนาะ บางคนมันก็ว่าอายุน้อยมันไม่ไปเรียกว่าปู่ว่าซุ่มมูอีมันบ่ฮู้จักอย่างไรเนาะ บ่ฮู้จักเอาโชคเอาลาภเลย แม่นบ่ บ่แหงบ่ได้เด้อบ่อีหยังหลายก็บ่ได้ตอนนี้ <laughs> ฝนฟ้าก็เอื้อมหน่อยอย่าฮ้อนเด้ออย่าตกเด้อฝนนะเทวดาที่บาปได้ เนาะ วันนี้ ข้าพเจ้าขอบวงสรวงเด้อปู่เอ้ย ขอให้เกิดดีเกิดงาม เกิดสิริเกิดมงคลเด้อ หากว่าข้าพเจ้าและญาติโยมที่มาในวันนี้ผิดพลาดประการใดด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจก็ขอขมาลาโทษเด้อ อย่าให้เป็นบาปเป็นกรรมเด้อมื้อนี้ ผู้ที่มาในวันนี้ก็ขอให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย ขอให้มั่งให้มีให้ดีให้ได้ให้สำเร็จไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครคิดนึกปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จ ข้าพเจ้าขออ้างอิงพระรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระอริยสงฆ์เจ้าตลอดทั้งคุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์เด้อ บารมีหลวงปู่ใหญ่เทพโลกอุดรสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาฬท้าวจาตุโลกบาลทั้งสี่ พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีภูมิวัดภูมิวาภูมิบ้านภูมิเมืองเด้อและปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา ปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชก็ดีเทพเทวาสัมมาทิฏฐิผู้ดูแลพระพุทธศาสนา ผู้ปกปักรักษาพระพุทธศาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้เอ่ยพระนามก็ดีไม่ได้เอ่ยพระนามก็ดีเอ่ยนามก็ดีไม่ได้เอ่ยนามก็ดี ผู้จงมาได้อำนวยอวยชัยอำนวยอวยพรขอญาติโยมทุกท่านทุกคนที่มาในวันนี้มีความสุขความเจริญมั่งมีสีสุขแคล้วคลาดปลอดภัยลาภผลพูนทวี เจ็บเป็นเอ็นอุ่นก็ขอให้หายเจ็บเป็นเอ็นอุ่นหายเจ็บหายไข้ ผู้ใดถูกก็ขอให้รวย ผู้ใดบ่มีก็ขอให้มีผู้ใดบ่ได้ก็ขอให้ได้ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา บารมีคุณศีลคุณธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ดลบันดาลอภิบาลประทานพรขอให้สำเร็จ ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาขอให้เกิดดีเกิดงามเกิดสิริเกิดมงคลเกิดบุญเกิดวาสนาเกิดบารมีเด้อปู่เอ้ยมื้อนี้ สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงจิตให้เจ้าได้ตั้งใจให้เจ้าอ่านทรงจิตให้เจ้าได้เสมอมันตันผู้เรียนเรียนแล้วก็ต้องเขียน เขียนแล้วก็ต้องท่องท่องแล้วก็ต้องจำเฮียนทำอย่าเอากำใส่ตัวเฮียนทำอย่าเอากำใส่หัวเฮียนทำอย่าตัวเฮียนทำอย่าหลอก อย่าปอกหลอกคุณศีลคุณธรรมนะโมเลวโตพุทโธธัมโมสังโฆยะนะโมพุทธายะนะมะปะทะจะปะกัสสะปะจะขานะเมติพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเทวาเปิดเปิดดีเปิดงามเปิดสิริเปิดมงคล เปิดบุญเปิดวาสนาเปิดบารมีชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดทุกท่านทุกคนที่มาในวันนี้ ขอให้เป็นมงคลสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาเสริมดวงเสริมวาสนาเสริมบารมีเสริมสิริเสริมมงคลบุญวาสนาบารมีบังเกิดเป็นดีสิริมงคลดีทั้งนอกทั้งใน ทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งบนทั้งล่างทั้งจิตทั้งใจทั้งกายสังขารพุทธังธัมมังสังฆังยะพุทโธธัมโมสังโฆยะนะโมพุทธายะ นะมะปะทะจะปะกัสสะปะจะขะนะเมติข้าพเจ้าสมบังกเรียนที่ขออัญเชิญเทพไสเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เป็นสัมมาทิฏฐิพระอินทร์พระพรหมพระยมพระการเจ้าจาตุโลกบาลทั้งสี่พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีภูมิวัดภูมิวาภูมิบ้านภูมิเมืองภูมิยาตายาย พระศิวะพระนารายณ์มาบตีพิฆเนศเทพเจ้าความสำเร็จตลอดทั้งปุรุษีนารอดปุรุษีนารายณ์ปุรุษีตาไฟบรมมาคู่ตลอดทั้งนาคีนาคานาคราชทั้งหลายบารมีองค์ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาก็ดี ปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชก็ดีโปรดจงได้มาอภิบาลประทานพรอำนวยอวยพรอนุโมทนาสาธุการ ชื่นชมยินดีในบุญในกุศลคุณงามความดีที่ญาติโยมท่านทั้งหลายได้มากระทำแล้วในวันนี้วันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ญาติโยมทั้งหลายได้จัดเครื่องบวงสรวงขอขมาลาโทษต่อพระองค์ท่านและสมังเกยยันติและได้จัดเครื่องบวงสรวง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบายศรีพญานาคก็ดีบายศรีเทพบายศรีพรหมบายศรีหลักบายศรีต่อบายศรีปากจามก็ดีทุกๆบายศรี เพื่อจะนำมาถวายพระองค์ท่านสมมังกรยันติเป็นเครื่องสักการะบูชาสมมังกรยันติน้อมนำมาด้วยจิตด้วยใจ และผลหมากหลากไม้ในวันนี้สมมังกรยันติพวกลูกพวกหลานญาติโยมฆราวาสศรัทธาญาติโยมทั้งหลายน้อมมาด้วยจิตด้วยใจเพื่อจะถวายพระองค์ท่านขอให้เกิดดีเกิดงามขอจงมารับเอาชเนเกสาโลมาปกรยันตินามหาพุทธสังมิโส และขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงมารับเอา ให้เกิดดีเกิดงามเกิดสิริเกิดมงคลในวันนี้ด้วยจะมากสมังกรยันตินมหาพุทธสังมิโสสังมิสุโลปุสะปุพันนโมพุทธายนมปะทะจะภะกสะปัจจขานาเมติ เอาญาติโยมว่านโมสามจบพร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอขมากรรม ขอขมาลาโทษ ต่อพระรัตนตรัย พระบิดรมารดา พระครูบาอาจารย์ องค์เทพเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอขมาลาโทษ ต่อผู้ทรงศีลทรงธรรมทั้งหลาย
ผู้ทรงศีลทรงธรรมทั้งหลาย
นักบวชทั้งหลาย
นักบวชทั้งหลาย
ผู้มีศีลมีธรรมทั้งหลาย
ผู้มีศีลมีธรรมทั้งหลาย
ผู้มีบุญมีคุณทั้งหลาย
ผู้มีบุญมีคุณทั้งหลาย
วัดวาศาสนาทั้งหลาย
วัดวาศาสนาทั้งหลาย
สิ่งทั้งหลายทั้งปวง พระภูมิเจ้าที่ทั้งหลาย พระภูมิเจ้าที่วัดวาศาสนา
พระภูมิเจ้าที่วัดวาศาสนา
พระภูมิเจ้าที่บ้านเรือนข้าพเจ้า
บ้านเรือน
พระภูมิเจ้าที่
ภูมิเจ้าที่
สถานที่ข้าพเจ้าทำมาหาเลี้ยงชีพ
สถานที่ข้าพเจ้าทำมาหาเลี้ยงชีพ
ตลอดทั้งเจ้าห้วยเจ้าหนอง
ตลอดทั้งเจ้าห้วยเจ้า
เจ้าคลองเจ้าบึง
เจ้าคลองเจ้าบึง
เจ้าป่าเจ้าเขา
เจ้าป่าเจ้าเขา
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
ทุกทิศทุกทาง
ทุกทิศทุกทาง
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอขมาลาโทษ
ขอขมาลาโทษ
ต่อปู่ศรีสุโธ
ศรีสุโธ
ย่าศรีปทุมมา
ย่าศรีปทุมมา
ปู่ย่าท่าเสด็จ
ปู่ย่าท่าเสด็จ
ตระกูลนาคราชทั้งหลาย
ตระกูลนาคราชทั้งหลาย
นาคี
นาคี
นาคา
นาคา
นาโค
นา
ปู่ศรีสุโธ
ปู่ศรีสุโธ
ย่าศรีปทุมมา
ย่าศรีปทุมมา
ปู่ย่าท่าเสด็จ
ปู่ย่าท่าเสด็จ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง
ตลอดทั้งระลึกได้ก็ดี
ตลอดทั้งระลึกได้ก็ดี
ระลึกไม่ได้ก็ดี
ระลึกไม่ได้ก็ดี
ทุกตัวจักรวาลนี้
ทุกส่วนจักรวาลนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอขมาลาโทษ
ขอขมาลาโทษ
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ขอพระองค์
ขอพระองค์
โปรดจงได้อโหสิกรรม
จงอโหสิกรรม
อโหสิกรรม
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 ให้แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่
เพื่อไม่ให้มีบาป
เพื่อไม่ให้
ไม่ให้มีเวร
ไม่ให้มีเวร
ไม่ให้มีภัย
ไม่ให้มีภัย
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
และข้าพเจ้า
และข้าพเจ้า
ขออ้างอิง
ขออ้างอิง
ขอพร
ขอพร
พระรัตนตรัย
พระรัตนตรัย
บิดามารดา
บิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
องค์เทพเทวา
องค์เทพเทวา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ปู่ศรีสุโธ
ปู่ศรีสุโธ
ย่าศรีปทุมมา
ย่าศรีปทุมมา
ปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชทั้งหลาย
ปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชทั้งหลาย
โปรดจงได้อภิบาลประทานพร
โปรดจงได้
บารมีพระมหาธรรมบันดาล
บารมีพระมหาธรรมบันดาล
หลวงพ่อพระงาม
หลวงพ่อพระงาม
โปรดจงได้อภิบาลประทานพร
ที่บานทาง
ขอให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย มีดวงตาเห็นธรรม มีสติมีปัญญา รู้แจ้งเห็นจริง ในพระธรรมคำสอน พระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า
สัมมาสัมพุทธเจ้า
ขอให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
หายทุกข์หายโศก
หายทุกข์หายโศก
หายโรคหายภัย
หายโรคหายภัย
หายเคราะห์หายเข็ญ
หายเคราะห์
หายเวรหายภัย
หายเวรหายภัย
มั่งมีสีสุข
มั่งมีสีสุข
แคล้วคลาดปลอดภัย
แคล้วคลาดปลอดภัย
จากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง
จากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง
พุทธังเปิด
พุทธังเปิด
ธัมมังเปิด
ธัมมังเปิด
สังฆังเปิด
สังฆังเปิด
เทวาเปิด
เทวาเปิด
เปิดดีเปิดงาม
เปิดดีเปิดงาม
เปิดสิริเปิดมงคล
เปิดสิริเปิดมงคล
เปิดบุญเปิดวาสนา
เปิดบุญเปิดวาสนา
เปิดบารมี
เปิดบารมี
เปิดหน้าที่การงานการเงิน
เปิดหน้าที่การงานการเงิน
ขอให้มีความเจริญรุ่งเรือง
ขอให้มีความเจริญรุ่งเรือง
งอกงามไพบูลย์
งอกงามไพบูลย์
สมความมุ่งมา่ปรารถนา
สมความมุ่งมา่ปรารถนา
ประสบสุขโชคชัยใน วันนี้
ประสบสุขโชคชัยในวันนี้
ในปีนี้
ในปีนี้
ประสบสี
ประสบ
สิริสวัสดิ์พิพัฒน์ผล
สิริสวัสดิ์พิพัฒน์ผล
ประสบลาภ
ประสบลาภ
ประสบเลิก
ประสบเลิก
เกิดกมล
เกิดกมล
ประสบผลสำลิดมั่น
ประสบผลสำฤทธิ์มั่น
นิรันดร์เทิน
นิรันดร์เทอญ
สาธุ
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 อนุโมทามิ
อนุโมทา
สาธุ เอาธูปไปแจกญาติโยมไปเอาไม้สวรรค์ไปแจกความ
เป็น1 7ครับ ตัวที่สาม
นี่นะคะอยู่ในขันน้ำมนต์นะคะ
178 ตัวที่สามอาจจะเป็น8หรือ9เนาะ
ตัวเลขที่ธูปนะครับ ธูปอันแรก
178ตอนนี้178นะครับคุณผู้ชม
178นะครับ อันนี้เป็น544นะครับ หน้าจอไว้ดูได้นะครับ
อยู่พิธีพิโสกี่จบแล้วเนี่ย
เพราะว่าหลายช่องนะครับต้องผัดกันเข้ามาถ่าย
เอาอีก ให้ได้9 จบนะ
ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับ
ไหนว่าตัวนี้17 17
นี่นะคะถูก178นะคะ
ไม่จะพูดให้ฟังหรอกไม่ได้ สวดอิติปิโสให้ได้9 จบ
78ชัดเจนนะคะ
ครับ
44นะคะคุณผู้ชมคะ
ได้นั่งกันเนอะ
544
ค่ะตัวเลขที่ได้จากธูปในพิธีบวงสรวงปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชนะคะ ก็คือ544นะคะกับ178ค่ะ พระอาจารย์จะจุดธูป2ดอกนะคะท่านผู้ชมก็จะเป็น เลข544นะคะ กับ178ค่ะ และในขันน้ำมนต์นะคะ ในขันน้ำมนต์ในส่วนของแอดจะเห็นเป็นเลข4หรือกับเลข5ไทยก็ได้นะคะเป็น41กับ51ค่ะ แอดจะเห็นเป็นเลขไทยนะคะ สำหรับท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนเป็นเลขอะไรก็เม้นใต้คลิปได้นะคะ ค่ะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลและซื้ออย่างมีสติด้วยนะคะค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ